สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบุญนำทางอาจารย์อ๋อน ชาแนล มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สิ่งที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้คือ คาถารวยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่เสี่ยงลอตเตอรี่นะคะ อยากถูกรางวัลที่ 1 2 3 4 5 เลขท้าย 2 ตัว เลขท้าย 3 ตัวนะคะ เชิญฟังทางนี้นะคะ ทำไมวันนี้ถึงเอาคาถารวยมาแบ่งปันเพื่อนๆใช่ไหมคะ เพราะว่าคาถารวยนี้นะคะเพื่อนๆ มีคนที่สวดทุกวันและถูกรางวัลที่ 1 24 ล้านมาแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เอามาแบ่งปันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเป็นกำลังใจนะคะสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงดวงนะคะ ก่อนที่เราจะสวดนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบุญนำทางอาจารย์อ๋อน ชาแนลด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆนะคะ มาแบ่งปัน ในคลิปถัดไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะถูกรางวัลที่ 1 แล้วนะคะ เรามาสวดไปพร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราสาธุ 3 ครั้งไปพร้อมๆกันนะคะ และตั้งนะโม 3 จบไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธ อิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอรหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ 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 เพื่อนๆท่านใดนะคะที่สวดจบแล้วนะคะ เพื่อนๆนั่งสมาธินะคะ 9 นาทีนะคะ และถ้ามีโอกาสนะคะ ให้เพื่อนๆทำทานเป็นประจำนะคะ จะทำให้โชคลาภนะคะ รางวัลที่ 1 2 3 4 5 เลข 2 ตัว เลขท้าย 3 ตัวนะคะ เข้ามาหาเราอย่างง่ายดายนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากถูกรางวัลที่ 1 อยากมีโชคมีลาภทุกๆงวดนะคะ ขออวยพรให้เพื่อนๆนะคะ ที่ได้สวดบทนี้ทุกวันได้ฟังทุกวันนะคะ และถ้าท่านใดที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้คุณถูกรางวัลที่ 1 ในเร็ววัน สาธุ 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 สำหรับวันนี้นะคะ ช่องบุญนำทางอาจารย์หนอนชาแนล ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ และคลิปถัดไปนะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะคะ รอติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ